ดึงดึงดึง ดึงดึง โอซานะของผมเนี่ยได้แต่รอคุณรอคุณในที่สุดคุณก็มาหาผมสักที เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยทุกคน และเราก็กลับมาอยู่กันใน ยันเดเระ Roblox นะคะ อันนี้นะคะจะเป็น Roblox แบบว่า roleplay นะคะ เดี๋ยวนะ นี่มันห้องนอนของฉันนี่นะทำไมพวกเธอเนี่ยถึงเข้ามาในห้องของฉันได้ล่ะ ไม่นะ ก็ห้องนี้เนี่ยมันคือพื้นที่ส่วนรวมยังไงล่ะครับผม เอาเหรอ ก็คือฉันน่ะเพิ่งจะรู้นี่นะ ทุกคนค่ะรู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยทุกคนเราเนี่ยสามารถนะคะไปหาคลับอยู่ได้แล้วนะคะเหมือนกับว่าตัวเกมเนี่ยเขามีการอัปเดตใหม่นะคะทุกคนคือว่าเราเนี่ยสามารถอะไรก็คือว่าเราเนี่ยเลือกเข้าชมรมได้แล้วก็มีท่าเต้นได้ด้วยนะคะ นี่ทุกคนดูดิ นี่อุ้ยก็คือเราสามารถทำท่าทำทางได้แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นท่าเสียใจ <laughs> รุ่นพี่อยู่ไหนคะ แล้วก็อันนี้คือท่าอะไรเอ่ย ฟึบ อันนี้คือเป็นท่านอนนะคะ แล้วก็ อันนี้คือเป็นท่านั่งนะคะ แล้วก็อันนี้คือท่าอะไรเอ่ย อารมณ์เหมือนกับว่ากำลังยกแขนอยู่นะคะ โอเคค่ะ ก็คือว่าเขาได้ทำใหม่หลายอย่างเลยนะคะ เอ้าเฮ้ยอย่าบอกนะคะว่าเราสามารถแต่งตัวได้ที่ตรงนี้เลย จริงดิจริงดิทุกคนค่ะ คือว่าเราเนี่ยแต่งตัวแล้วก็เปลี่ยนหน้าตานะคะ ได้เลยนะคะผม อุ๊ยทุกคนคือแบบว่ามีความน่ารักชะมัดเลยนะคะโอ้ my god ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถนะคะเปลี่ยนสีผิวได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสีผิวให้เลือกถึง4ระดับเลยนะคะ ก็คือจะมีอันนี้ขาวสุดเนาะแล้วก็อันนี้คือเป็นอุ๊ยอันนี้คือเป็นในส่วนของอะไรเอ่ยอุ๊ยเอ้ยหน้ากากใช่ไหมคะ ใช่แล้ว แล้วก็มีผ้าพันคอด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าอันนี้คืออะไรเอ่ยอุ๊ยทุกคนมันบั๊กก่อนเดี๋ยวเอ้าทุกคน เดี๋ยว คือปอถอดออกไม่ได้อะถอดยังไงเอ้าทุกคนปอถอดไม่ได้เดี๋ยวนะทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะทุกคน อ๋อ remove ได้ได้ไงเห็นไหมยอดก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องมาแต่งตัวในนี้เองเลยค่ะ คือไม่ต้องไปยืนแต่งเหมือนคราวก่อนแล้วนะคะ ทุกคนก็คือว่าเดี๋ยววันนี้นะคะปอเนี่ยจะให้ตัวของเรานะคะเป็นใครดีเนาะก็คือมีให้เลือกหลายคนเลยค่ะ จะเป็นรุ่นพี่ก็ได้หรือว่าจะเป็นเป็นโอซานะก็ได้นะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เราเนี่ยจะมาสวมบทบาทค่ะ เป็นรุ่นพี่แล้วกันนะคะ ใช่แล้ววันนี้นะฉันน่ะจะมาสวมรอยเป็นรุ่นพี่ยังไงล่ะครับผม ปอขอหาทรงผมของรุ่นพี่ก่อนนะคะ อันนี้ปะนี่ไงทุกคน <laughs> เดี๋ยว ทำไมรุ่นพี่แบบว่าหน้าตาแบบแบ๊วมากๆเลยอะดูดิหน้าโคตรแบ๊วเลยโอเค อุ๊ยอันนี้ก็พอได้อยู่แล้วนะเห็นไหมก็คือจะมีหลายหน้าเลยนะคะทุกคนแต่ว่าปอเนี่ยไม่รู้ว่าถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะต้องใช้หน้าไหนคะถึงจะเข้ากับผู้ชายนะคะทุกคนแล้วก็ในเรื่องของเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะฟึบอู้หูอ้าวคือฉันต้องการเปลี่ยนแขนนะคะทุกคนเราจะทำยังไงดี ออกไปได้ไหมอย่ามายืนบังกันได้มุ้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทำไมเราไม่มีแขนเสื้อวะก็คือเราเนี่ยใส่ชุดของรุ่นพี่นะคะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแขนกุดทุกคนค่ะโอเค ก็เดี๋ยวปอนะคะจะมาสวมรอยเป็นรุ่นพี่1วันนะคะทุกคน ตอนนี้ปอกำลังมีปัญหากับเสื้อของรุ่นพี่ค่ะเดี๋ยวนะทำไมหน้าตารุ่นพี่มันแบบว่ามันเปลี่ยนไปก็ไม่รู้นะคะคือมันดูเป็นผู้หญิงมากๆเลยอ่ะเพราะว่าเราเนี่ยทำเสื้อผ้าไม่เป็นน่ะทุกคนทำไงวะเฮ้ยก็คือฉันต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้าน่ะทำไมเสื้อผ้าฉันเปลี่ยนไม่ได้ล่ะคะทุกคนคือฉันน่ะต้องการที่จะแบบว่า ใส่เสื้อมีแขนน่ะทำไมทุกคนถึงมาลุมมุงปอก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าพวกเธอเนี่ยเป็นแฟนคลับของฉันน่ะใช่แล้วพวกเราเป็นแฟนคลับของพี่โอปอยังไงล่ะครับ ว่าแต่พวกน้องตามพี่มาได้ยังไงเนี่ย ก็พวกหนูเนี่ยได้ทำการกดจอยตามพี่มายังไงล่ะครับผม <laughs> คือเหมือนกับว่ามีแฟนคลับนะคะมาแจมปออีกแล้วนะคะทุกคนมาแจมทุกคลิปเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่าทำไงดีทุกคนคือเรามีปัญหากับเสื้อของรุ่นพี่นะคะคือฉันไม่สามารถที่จะใส่ชุดรุ่นพี่ได้นะคะทุกคน โอ้ no แล้วก่อนนะข้างล่างมีอะไรหรอโอ้นี่คือห้องครัวของยันจังสินะใช่แล้วใช่แล้วเอาทุกคนค่ะแต่ปอขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะคือปอมาใส่ชุดนี้เฉยเลยว่ะเราต้องใส่ชุดนี้เว้ยนี่เห็นไหมนี่แต่ว่ามันเป็นแขนกุดนะคะทุกคนแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือแบบว่าพอมองว่าเป็นรุ่นพี่ได้อยู่นะคะโอเคค่ะไปโรงเรียนดีกว่าฟรึบอู้หู ทุกคนเรากลับมาที่โรงเรียนแล้วนะคะแต่ว่าหน้าตารุ่นพี่เนี่ยคือแบบมันไม่เหมือนเดิมเลยอะทุกคนคือปอต้องแต่งยังไงคะถึงจะเหมือนรุ่นพี่นะคะฮัลโหล จะมีสาวที่ไหนเนี่ยมาจีบฉันไหมเนาะทุกคนอาจจะมีก็ได้นะคะใช่ไหม เดี๋ยวนะก็คือ อยากรู้ว่ารุ่นพี่มีกี่ทรงผมคะอ๋อมีแค่อันเดียวเนาะโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรนะคะโหดูสิทุกคนคือแบบว่ารุ่นพี่เนี่ยมีสาวๆนะคะมายืนรอเต็มเลยนะหวัดดีสาวๆไม่ต้องกรี๊ดนะคะพี่มาทุกวัน <laughs> อุ๊ยหวัดดีไลบาลูหวัดดีค่ะรุ่นพี่ จะเข้ามาเล่นกี่ทีนะคะ ก็ยังคงทำให้ปอเนี่ยประทับใจอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเกมเนี่ยเขาแบบว่ามีความแบบว่าทำเหมือนในตัวเกมจริงๆทุกส่วนเลยนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าคือปอแบบคือปอเซ็งอะตรงที่แบบว่าทำไมเสื้อปอมันเป็นแขนกุดก็ไม่รู้นะคะ คือปอพยายามเปลี่ยนหลายรอบแล้วอะแต่ก็ไม่ได้สักทีนะคะ เอ้ยนายฉันขอเป็นเสื้อแขนยาวได้ไหมนะฉันไม่อยากใส่เสื้อแขนกุดเลยอะว้ายเดี๋ยว รุ่นพี่ ว้ายทุกคน รุ่นพี่เปลี่ยนไปหรือเปล่าคะอ๋อพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยรุ่นพี่เนี่ยเบื่อชุดนักเรียนแล้วนะสิก็เลยต้องมาใส่ชุดนี้แทน <laughs> ก็คือว่ารุ่นพี่เนี่ยอยากเป็นหมอแล้วคะเนี่ยใช่แล้วนะเอ้าจะบ้าเหรอคะทุกคนไม่ได้นะคะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนปอจะเจอน้องสาวของปอเลยค่ะเฮ้ยหวัดดีน้องสาวน้องสาวพี่และนี่คือน้องสาวของเรานะคะฮัลโหลน้องสาวจะหนีพี่ไปไหนคะก็เราเนี่ยเป็นพี่น้องกันนี่นาคือเขาจะกระโดดทำไมวะเนี่ย เขาจะไปไหนเหรอทุกคนดูดิแบบ ท้องฟ้าโคตรสวยเลยอะ คือน้องคนนี้เนี่ยตามปอมาไม่เลิกเลยนะคะทุกคนค่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนจะเห็นคนกำลัง ทำอะไรกันอยู่ข้างบนก็ไม่รู้นะคะเฮ้ยหวัดดีพวกเธอเฮ้ยขึ้นไงอะเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเจ้าหวัดดีหวัดดีอย่าบอกนะว่าจะมีคนฆ่าตัวตายนะนายอย่าทำแบบนั้นนะนายทุกคนเหมือนจะมีคนเนี่ยพยายามโดดตึกตายเลยนะคะดูนี่สิคะทุกคนเฮ้ยทำไมตัวเขาเนี่ยถึงมีรอยเลือดด้วยล่ะคะนายนายยาวเอาไอ้ทุกคน เขาเอา อะไรวะนายนายอย่าคิดสั้นนะเว้ยนายฉันรู้ดีว่าผู้หญิงน่ะมันเจ้าชู้แต่ว่าฉันน่ะก็เชื่อว่านายน่ะต้องหาใหม่ได้แน่นอนล่ะนายเชื่อฉันสิขอบคุณนะนายที่คอยเตือนฉันนะเพื่อนยากทุกคน ดูปอดิดูปอนั่งดิ <laughs> ก็ คือทำเหมือนรู้จักเขาอะแต่ก็ไม่ไงทุกคน <laughs> คือพวกเขาเนี่ยกำลังคุยกันอยู่นะคะแต่คือปอเนี่ยเข้ามาแจมนะคะทุกคนอุ้ยเอ้าเอานายเอ้า โอ้เฮ้ย นายขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยโอ้ทุกคนคือเขามีไอเทมด้วยว่ะโอ้ยแย่จุงไปดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคน คือปอลืมกดยืนนะคะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอยืนก่อนนะคะทุกคนยืนไงอะโอเคไปค่ะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะมาตามหาน้องสาวของเรานะคะน้องสาวพี่อุ๊ยหวัดดีโอกาเอ้าเดี๋ยวโอกา ทำไมหน้าของโอกามันเปลี่ยนไปวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันห้องของผอ.นี่นะ ว้าวทุกคนเฮ้ยวันนี้นะฉันน่ะจะมาเป็นผอ.1 วันนะเพื่อนยากเฮ้ยอยากนั่งอ่ะคือนั่งไม่ได้หรอโอ้โหเสียจุยอ่ะคืออยากจะมามโนเป็นผอ.สัก1วันก็ไม่ได้นะคะทุกคนไปดีกว่าค่ะไปแถวนี้เนี่ยมีใครอยู่ไหมนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเขาว่ากันว่าห้องน้ำเนี่ยมันมีวิญญาณอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะคะหวัดดีสาวน้อยเธอรู้ไหมว่าที่เนี่ยมันมีวิญญาณอยู่นะเว้ยจริงเหรอฮะพี่ชายจริงดินี่อ้าว คือน้องเข้าไปแล้วค่ะทุกคนรู้สึกว่าอุ๊ย เอ้ยจะบอกว่าห้องนี้เนี่ยเขาก็ทำใหม่นะคะคือทำเหมือนในตัวเกมจริงๆเลยนะคะทุกคนโคตรเก๋เลยดูดิเฮ้ย ห้องนี้ก็คือไม่มีอะไรนะคะ หวัดดี นี่เปิดประตูนะคะเฮ้ยอะไรอะเสื้อผ้าเหรอเข้าไม่ได้นะคะทุกคนโอเคค่ะเอ้าเดี๋ยวนะนี่คือฉันกำลังนั่งเล่นเกมอยู่นะคะเฮ้ย ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะฉันขอแวะเล่นเกมสักหน่อยแล้วกันนะเพื่อนยากเอาทุกคนค่ะก็คือว่าเมื่อกี้นี้นะคะคือปอเนี่ยได้มานั่งเล่นคอมตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็บนหัวปอเนี่ยมันขึ้นว่า Gaming Club นะคะทุกคนฮะอย่าบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในชมรม Gaming Club อะจริงหรอเฮ้ยเอ๊ะ ทุกคนก็คือแฟนคลับปอเขาหายไปแล้วอะเขาหายไปไหนแล้วอะโห งั้นก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนหุยห้องชมรมดนตรี เอาละ ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่คนเดียวแล้วนะคะก็คือว่าฉันน่าจะมาเล่นดนตรีให้ทุกคนเนี่ยฟังแล้วกันนะคะทุกคนพร้อมจะฟังกันหรือยังคะวันนี้นะคะรุ่นพี่เนี่ยจะมาร้องเพลงที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันเลยแล้วกันนะคะ1 2 3เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีก10 ปี แล้วแผ่นดินที่งดงามจะพังลงไป <laughs> โอ้หวังว่าคลิปนี้เนี่ยปอจะไม่ติดเหลืองนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะไปดีกว่านะคะคือตอนนี้เนี่ยแฟนคลับของเราเนี่ยเขาหายไปแล้วนะคะอุ้ยนั่นไงหวัดดีทุกคนหวัดดีหวัดดีเจ้าไรบารู โอ้โหบาลูทำไมวันนี้เนี่ยเธอเซ็กซี่เหลือเกินเหรอจ๊ะอ๋อแน่นอนค่ะช่วงนี้เนี่ยฉันน่ะกำลังฟิตปังเลยนะเอ้ยน้องคนนี้เขาตั้งชื่อว่าโอปอโคนี่ซ่า FC XX นะคะผมเอ๊ะทำไมที่นี่เนี่ยนักเรียนเนี่ยมันช่างน้อยน้อยก็ไม่รู้นะคะทุกคนฮัลโหล ทำไมฉันไม่เจอยันจังเลยเนี่ยไม่สิทุกคนต้องบอกว่าทำไมฉันเนี่ยไม่เจอโอซานะเลยนะจริงๆแล้วน่ะวันนี้เนี่ยที่ผมเข้ามาเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยจะเข้ามาหาโอซานะแต่ว่าเขาไม่อยู่เลยน่ะตอนนี้น่ะฉันก็เลยต้องมานั่งอยู่คนเดียวที่น้ำพุที่เดิมน่ะ แย่จุง ผมล่ะคิดถึงเธอจังเลยน่ะ ร้องไห้ ร้องไห้คิดถึงโอซานะค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะน้องสาวแต่ว่าทุกคนเอาจริงปะคือปอไม่ค่อยเจอใครเล่นเลยว่ะจริงนะเฮ้ยนั่นไงทุกคนเราเจอคนแล้วเฮ้ยเฮ้ยพวกนายเฮ้ยพวกนายหุยคนนี้เขากำลังคอสเพลย์เป็นใครเอ่ยอ๋อเป็นสภานักเรียนนะคะแล้วก็ มีคนกำลังยืนแต่งตัวเต็มเลยนะคะผมเฮ้ยจะบอกว่าใครที่เป็นแฟนคลับของฉันเนี่ยจะต้องคอสเพลย์เป็นยันจังนะคะหรือมันก็เป็นไลบาลูก็ได้นะคะทุกคน พวกเธอช่วยแต่งตัวได้ไหมน่ะ ช่วยแต่งตัวได้ไหมพวกเธอเนี่ยจะมาแต่งตัวเป็นสาวฝรั่งอย่างนี้ไม่ได้นะรู้ไหมเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันคือโรงเรียนยันเดเล่น่ะเข้าใจไหมพวกเธอเนี่ยจะต้องแต่งตัวให้มันตรงธีมกับที่นี่นะเข้าใจไหมฮึคือเราไม่เจอโอซานะเลยนะคะหู ทุกคนดูนี่สิคะ คือแบบแดดกำลังสาดส่องเลยนะคะโอ้โหดูดิโคตรสวยเลยอะทุกคนจะบอกว่าภาพสวยมากนะคะ ไปดีกว่าฉันน่ะคิดถึง โอซานะจังเลยน่ะโอเค ฉันน่ะจะมานั่งรอเธอตรงนี้แล้วกันนะโอซานะเพราะว่าฉันน่ะหวังว่าเธอเนี่ยจะมาหาฉันนะสิตึงตึงตึงทำการนะคะนั่งรอเลยค่ะใต้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเราสองคนนะคะเคยมาบอกรักกันแล้วก็เคยมากอดกันนะคะโอ้ มันช่างทำให้ฉันเนี่ยเขินเหลือเกินนะเพื่อนยากแต่ปอขอทำการนะคะกดเป็นหน้ารุ่นพี่เป็นหน้าเขินก่อนแล้วกันนะคะโอ้โหคือแบบไม่เห็นตาเลยเด้อเอาเป็นหน้าไหนดีนะคะทุกคนงั้นปอขอใช้เป็นหน้าอันนี้แล้วกันนะคะทุกคน แล้วก็อาจจะมีพ็อปเพิ่มนะคะปึ๊บอุ้ย เป็นไงเท่ปะ อันนี้คือเป็นหัว เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวดอกไม้ทุกคน โอเคค่ะ เอาล่ะ ฉันหวังว่าวันนี้เนี่ย โอซานะจะมาหาฉันใช่ไหม ได้แต่รอให้เขามานะคะ อ้าวหวัดดีไลบารุ นี่เธอมาแทนโอซานะหรอกเหรอ
เปล่าค่ะ
คือ เอ้ยว้ายโอซานะ โอซานะมาหาฉันจริงๆด้วย ทุกคนดูสิ ฮัลโหล โอซานะ เฮ้ย นี่เธอมาหาผมจริงๆหรอครับ โอซานะจัง ใช่แล้วค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเราก็นึกว่าเขาเนี่ยจะไม่มาแล้วนะคะทุกคนมานี่เร็ว โอซานะของฉัน ดึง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  โอซานะของผม ผมเนี่ยได้แต่รอคุณรอคุณ ในที่สุดคุณก็มาหาผมสักที เย้ ในที่สุดนะคะ คือเราก็มาตามหาโอซานะจนเจอนะคะ ทุกคนค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ย เพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็ชอบกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ปอมาทำอะไรแบบนี้อีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆเลยนะคะผม นี่ทำท่า Happy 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 Birthday Happy Happy Birthday <laughs>